สวัสดีค่ะ มีรถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยขับดีเครื่องแรงมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Ford Focus 5 ประตูเครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ Ford Focus 5 ประตูเครื่องยนต์ 2,000 ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ กว้างนั่งสบายขับดี body สวยมากๆเลยค่ะ Ford Focus ไม่ต้องกังวลนะคะ คันนี้ขับดีสุดๆเลยค่ะ ความปลอดภัยอันดับหนึ่งนะคะ น่าใช้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้นะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถ hatchback 5 ประตูไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ เครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ